สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ JK Review ช่องที่จะพาคุณไปรู้จักกับยานพาหนะและเทคโนโลยีทางทหารรุ่นล่าสุดจากทั่วโลก ไม่ว่าจะเป็นรถยนต์ซูเปอร์คาร์ มอเตอร์ไซค์บิ๊กไบค์หรือแม้แต่ระบบอาวุธล้ำสมัยที่อยู่เบื้องหลังพลังป้องกันประเทศของมหาอำนาจต่างๆ และวันนี้เรามีอีกหนึ่งเทคโนโลยีทางทหารที่ถูกจับตามองทั่วโลก นั่นก็คือระบบขีปนาวุธ TM-27 รุ่นปี 2025 ซึ่งถูกออกแบบเพื่อให้มีสมรรถนะสูงสุดทั้งในด้านความแม่นยำ ระยะยิง และความสามารถในการทำลายเป้าหมาย TM-27 เป็นระบบขีปนาวุธที่อยู่ในตระกูลยุทธศาสตร์ของกองทัพ โดยถูกพัฒนาขึ้นเพื่อใช้ทั้งในภารกิจป้องกันและโจมตีเชิงรุก จุดเด่นที่ทำให้มันแตกต่างจากรุ่นก่อนหน้า คือการผสมผสานเทคโนโลยีการขับดันแบบเชื้อเพลิงแข็งเจเนอเรชันใหม่ เข้ากับระบบนำวิถีที่แม่นยำระดับเซนติเมตร ทำให้ TM-27 สามารถโจมตีเป้าหมายที่อยู่ไกลหลายพันกิโลเมตรได้ภายในเวลาไม่กี่นาที รูปลักษณ์ของ TM-27 ถูกออกแบบอย่างเรียบง่ายแต่เต็มไปด้วยเหตุผลด้านวิศวกรรม ลำตัวขีปนาวุธมีความยาวมากกว่า 12 เมตร เส้นผ่านศูนย์กลางประมาณ 1.2 เมตร ตัวโครงสร้างผลิตจากวัสดุคอมโพสิตน้ำหนักเบาที่ทนต่อแรงดันสูงและอุณหภูมิรุนแรงระหว่างการเดินทางด้วยความเร็วเหนือเสียง ปีกบังคับทิศทางแบบแอโรไดนามิกถูกติดตั้งที่ส่วนท้ายเพื่อเพิ่มความเสถียรในทุกระยะการบิน TM-27 ใช้ระบบขับดันเชื้อเพลิงแข็ง 2 จังหวะ ระยะแรกจะเป็นบูสเตอร์ที่ให้แรงขับมหาศาลเพื่อพามันทะยานออกจากแท่นยิงด้วยความเร็วหลายเท่าของเสียง จากนั้นระยะที่ 2 จะทำงานเพื่อเร่งและคงความเร็วในระดับแมท 5 ถึงแมท 7 ทำให้มันเป็นหนึ่งในขีปนาวุธที่มีความเร็วสูงสุดในคลาสเดียวกัน ความเร็วขนาดนี้ทำให้แทบไม่มีระบบป้องกันทางอากาศใดสามารถตอบสนองได้ทัน ระบบนำวิถีของ TM-27 เป็นหัวใจสำคัญที่ทำให้มันถูกยกย่องในด้านความแม่นยำสูง โดยใช้การนำทางผสมผสานระหว่างระบบดาวเทียม GNSS Inertial Guide และเรดาร์ค้นหาเป้าหมายขั้นสูง ซึ่งสามารถปรับเส้นทางการบินแบบเรียลไทม์เพื่อหลีกเลี่ยงการสกัดกั้นและสภาพแวดล้อมที่เปลี่ยนแปลงตลอดเวลา การปรับเส้นทางนี้ยังรวมถึงเทคนิคการบินแบบหลบหลีกซิกแซกในช่วงสุดท้ายก่อนเข้าชนเป้าหมาย หัวรบของ TM-27 มีให้เลือกหลายประเภทขึ้นอยู่กับภารกิจ ไม่ว่าจะเป็นหัวรบแรงระเบิดสูง HE สำหรับทำลายโครงสร้างแข็งแรงหัวรบเจาะเกราะ Penetrator สำหรับทำลายบังเกอร์หรือสิ่งปลูกสร้างใต้ดิน และหัวรบ EMP สำหรับทำลายระบบอิเล็กทรอนิกส์ของศัตรูโดยไม่สร้างความเสียหายต่อโครงสร้างโดยรอบ น้ำหนักหัวรบเฉลี่ยอยู่ที่ 500 ถึง 1,000 กิโลกรัม ซึ่งเพียงพอที่จะสร้างความเสียหายรุนแรงต่อเป้าหมายทางยุทธศาสตร์ ความสามารถในการยิงของ TM-27 ครอบคลุมระยะตั้งแต่ 500 กิโลเมตรจนถึงเกิน 3,000 กิโลเมตร ทำให้มันสามารถปฏิบัติการได้ทั้งในระดับยุทธวิธีและยุทธศาสตร์ กองทัพสามารถใช้ TM-27 ในการโจมตีฐานที่มั่นของศัตรูสนามบินท่าเรือหรือแม้แต่ระบบสื่อสารที่สำคัญ โดยไม่จำเป็นต้องเคลื่อนกำลังพลเข้าใกล้พื้นที่เสี่ยง ตัวแท่นยิงของ TM-27 ได้รับการออกแบบให้มีความคล่องตัวสูง โดยติดตั้งบนรถบรรทุกล้อยางขับเคลื่อนทุกล้อแบบ 8x8 หรือ 10x10 ทำให้สามารถเคลื่อนย้ายได้รวดเร็วในทุกสภาพภูมิประเทศ แท่นยิง1คันสามารถบรรทุกขีปนาวุธได้ 2-4 ลูกพร้อมระบบควบคุมการยิงที่ทำงานได้ทั้งแบบอัตโนมัติและแมนนวล การติดตั้งและยิงใช้เวลาเพียงไม่กี่นาทีหลังจากหยุดรถ ซึ่งเป็นข้อได้เปรียบในภารกิจที่ต้องการความรวดเร็วและลดโอกาสถูกตรวจจับ ด้านระบบป้องกันตัวเอง TM-27 มีการออกแบบเพื่อลดลายเซ็นเรดาร์และความร้อน ทำให้การตรวจจับจากระบบเตือนภัยล่วงหน้าของศัตรูทำได้ยาก นอกจากนี้ยังสามารถติดตั้งระบบก่อกวนสัญญาณอิเล็กทรอนิกส์เพื่อป้องกันการชี้เป้าหรือการดักสัญญาณนำวิถีจากฝ่ายตรงข้าม ในแง่ขององค์การบำรุงรักษา ขีปนาวุธ TM-27 ถูกออกแบบให้เก็บรักษาในสภาพพร้อมใช้งานได้เป็นเวลาหลายปีโดยไม่ต้องถอดประกอบหรือเติมเชื้อเพลิงใหม่ วัสดุและระบบภายในถูกเลือกให้ทนต่อการเสื่อมสภาพจากอุณหภูมิ ความชื้นและแรงสั่นสะเทือนจากการเคลื่อนย้าย การฝึกใช้งาน TM-27 สำหรับกำลังพลก็มีความสำคัญไม่แพ้กัน โดยกองทัพผู้ใช้งานจะมีศูนย์ฝึกจำลองการยิงและการควบคุมระบบเต็มรูปแบบ ซึ่งช่วยให้เจ้าหน้าที่สามารถฝึกฝนขั้นตอนการยิง การเล็งการปรับพารามิเตอร์การบิน และการรับมือสถานการณ์ฉุกเฉินได้ โดยไม่ต้องใช้ขีปนาวุธจริง การฝึกแบบนี้ไม่เพียงลดค่าใช้จ่าย แต่ยังช่วยให้พร้อมปฏิบัติการจริงได้ตลอดเวลา นอกจากนี้ TM-27 ยังสามารถผนวกเข้ากับระบบบัญชาการและควบคุมกลางของกองทัพได้อย่างไร้รอยต่อ ทำให้ข้อมูลเป้าหมายจากโดรนเครื่องบินลาดตระเวนหรือดาวเทียมสามารถส่งตรงไปยังหน่วยยิงในภาคสนามได้ทันที การทำงานร่วมกันนี้เพิ่มประสิทธิภาพในการโจมตีและลดเวลาระหว่างการตรวจพบเป้าหมายจนถึงการยิงจริง ในสถานการณ์การรบสมัยใหม่ TM-27 ถือเป็นเครื่องมือที่ทรงพลังเพราะสามารถใช้เพื่อสร้างแรงกดดันเชิงยุทธศาสตร์โดยไม่จำเป็นต้องเปิดศึกเต็มรูปแบบ เพียงแค่การเคลื่อนย้ายแท่นยิงเข้าสู่พื้นที่ปฏิบัติการ ก็เพียงพอที่จะทำให้ฝ่ายตรงข้ามต้องระดมทรัพยากรในการป้องกัน ซึ่งอาจส่งผลให้กำลังรบของพวกเขาลดลงในพื้นที่อื่น ข้อดีอีกอย่างของ TM-27 คือความยืดหยุ่นในการประยุกต์ใช้งาน สามารถยิงจากแท่นเคลื่อนที่บนบก หรือจากแท่นยิงประจำที่เช่นฐานทัพหรือเรือรบขนาดใหญ่ และยังสามารถใช้เป็นส่วนหนึ่งของระบบป้องกันชายฝั่งเพื่อสกัดกั้นเรือรบของศัตรูในระยะไกลได้ด้วย ด้วยคุณสมบัติทั้งหมดนี้ TM-27 จึงถูกยกให้เป็นหนึ่งในขีปนาวุธที่ทันสมัยและน่าเกรงขามที่สุดของยุคปี 2025 ไม่ว่าจะเป็นด้านความเร็วระยะยิงความแม่นยำหรือความสามารถในการรบรับใช้ในหลายสถานการณ์ ซึ่งทำให้มันไม่เพียงเป็นอาวุธป้องกัน แต่ยังเป็นเครื่องมือเชิงยุทธศาสตร์ที่สามารถเปลี่ยนทิศทางของสมรภูมิได้ และนี่ก็คือการรีวิวแบบละเอียดของ 2025 TM-27 Missiles จาก JK Review ถ้าคุณชอบเนื้อหาแนวนี้อย่าลืมกดติดตามเพื่อไม่พลาดการรีวิวอาวุธ เทคโนโลยีและยานพาหนะล้ำสมัยรุ่นใหม่ๆที่เราจะนำมาฝากในตอนต่อไป